เคยเจอคำสบประมาทไหม
เคยเจอครับ ไม่ใช่ฮิปฮอปหรอก ไม่ใช่แรปเปอร์ลิเกอะไรเงี้ย มันผิดตรงไหน ทำไมลิเกไม่โอเคหรอ มันไม่ดีหรอ โอ้ยเขาเป็นใครวะเขามาแชร์ผมไปด่า ได้ยินคนแถวบ้านเขาก็พูดกันเขาก็แบบโอ้แค่นี้แหละ มันก็จะไปไหนได้อีก ด้วยความเป็นเด็กผมก็รู้สึกโกรธด้วยครับทำไมแบบมาพูดอย่างนี้ หลักๆที่ผมมาตรงนี้เพราะว่าผมต้องการเงินให้พ่อแม่ครับ อย่างเดียวเลย
ดูแลทั้งบ้านเลยป่ะครับ
ใช่ครับ เดือนละสามสี่แสนเลยสบายตอนนี้
แล้วมีอะไรที่รับไม่ไหวไหม
ผมไม่มีอะไรที่รับไม่ไหว พร้อมที่จะเจออะไรทุกอย่างครับ
สนับสนุนโดย B Vita วิตามินผมสูตรแพทย์ ช่วยลดผมร่วง สร้างผมเกิดใหม่ แก้ตรงจุดจากภายใน ง่ายๆ เพียงทานวันละหนึ่งเม็ดให้ความมั่นใจกลับคืนมา สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด B Vita
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แขกที่อายุน้อยที่สุดในชีวิตของผมครับ
โอ้
เท่าไหร่ปีนี้สิบ
สิบหกครับ
สิบหกตอนนั้นสิบหกเรายังร้องเพลงไม่ได้เลยอะ
<laughs>
สัมภาษณ์บ่อยใช่ปะ
บ่อยอยู่ครับ ชอบคุยครับ
ชอบคุย
ชอบคุยครับ
ไปเกิดมาคุยไปเกิดมาคุยอ่ะ
ไม่ไม่ครับ
เราเจอกันครั้งแรกตอน Woody Live และคุณมาคุยกันตอนนั้นเนี่ยซิงเกิลของคุณเนี่ยขึ้นบิลบอร์ดชาร์ตยังงงๆอยู่ป่ะตอนนั้นมันคืออะไรวะหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมครับ งงครับ งงครับพี่ เพราะว่าผมไม่รู้จักบิลบอร์ดครับ ผมก็ถามเขาว่า อ๋อ มันคือ top chart แบบเหมือน Spotify JOOX อะไรอย่างนี้เหรอครับอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่
เออเออ
มันเป็น top chart ระดับโลกเลยนะ แล้วผมก็เลยบอกโอ้ ก็เลยดีใจตามหลังเขาไปครับ
ดีเลยนิดนึง
ดีเลยครับ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ ภูมิใจในตัวเองครับ
อืม พี่รู้ว่าเวลาคุณรับเนี่ยคุณก็จะบอกว่าคุณจะไม่ใช้คำหยาบ
อืม ใช่ครับ
ใช่ป่ะไอ้หลักการนี้มาจากไหน
ใช่ครับ พ่อแม่ผมชอบฟังเพลงผม ถ้ามันมีคำหยาบเขาอาจจะไม่ชอบ เอฟ ซี ผมอะน้องๆเยอะครับ แบบเป็นเด็กๆ ก็เลยคิดว่าเออถ้าน้องฟังแล้วเขาร้องตามเนี่ย จะได้ร้องให้พ่อแม่เขาได้ยินได้ด้วย
เคยเจอคำสบประมาทไหม
เคยเจอครับ ตอนสมัยเด็กๆเลยครับ ช่วงไปออกรายการซูเปอร์เทนแล้ว ช่วงรายการที่ผมไปร้องเพลงกับพี่บูจานแล้ว ได้ยินคนแถวๆบ้านเขาก็พูดกันอะไรเงี้ยครับว่าแบบโอ้ มันก็แค่นี้แหละ มันก็จะไปไหนได้อีก
ฟังแล้วเป็นไง
ด้วยความเป็นเด็กผมก็รู้สึกโกรธด้วยครับ ทำไมแบบมาพูดอย่างนี้ คิดว่าเออเนี่ยจะทำทำให้ได้ มันก็เป็นหนึ่งในแรงจูงใจที่ทำให้ผมแบบว่าตั้งใจทำตอนนี้ครับ ถ้าเกิดแบบเราไม่ได้ทำอะไรแล้วปล่อยเขาพูดไปงั้นเขาก็จะได้ใจ ถ้าเราทำให้เขาเห็นเลยดีกว่าอันนี้ครับ
แล้วทุกวันนี้ได้กลับไปถามเขาไหมว่าได้เห็นหรือยัง
ไม่ได้ถามเลยครับ <laughs> ไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ
<laughs> เขาคงอึ้งอยู่พี่ว่า
ก็
ว่าเราสามารถมาไกลได้จริงๆมีดราม่าอีกไหมในชีวิตพี่อยากฟังอ่ะอายุสิบหกปีมีดราม่าอะไรบ้าง
เยอะ ผมว่าดราม่าผมมันเป็นแนวเพลงที่ผมทำมากกว่าครับพี่ เพลงผมมันจะมีความเป็นลูกทุ่งครับ มันจะมีระนาดเข้ามา มีอะไรที่มันไทยๆครับในเพลง แล้วคนก็จะมาบอกว่าแบบเออผมอ่ะไม่ใช่ฮิปฮอปหรอก ไม่ใช่แรปเปอร์ลิเกอะไรเงี้ยครับ
เวลาเป็นศิลปินประโยคไหนที่ด่าแล้วมันเจ็บสุด
ไม่ชอบตรงที่เขาแบบว่ามามาเหยียดแนวเพลงอะไรเงี้ยครับว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยมันคือลิเก ผมแบบไม่เข้าใจว่ามันผิดตรงไหน ทำไมลิเกไม่โอเคหรอ มันไม่ดีหรอ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากครับพี่ แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยสนใจครับ
เก็บไปคิด
เครียดครับว่าแบบโอ้ยเขาเป็นใครวะเขามาแชร์ผมไปด่าเขาไม่รู้จักผมเลยแล้วเขามาด่าผมได้ไง
แล้วตอนนั้นเวลาอารมณ์มันขึ้นเนี่ยใครช่วย เป็นที่ปรึกษาอะไรเพราะว่าบางทีมันก็คิดเองไม่ได้เหมือนกันนะมันต้องมีผู้ใหญ่มาคอยตบๆป่ะ
ใช่ครับมีพี่
ตอนนั้นใครช่วย
พี่นีโน่ครับพี่ที่เขาเป็นเจ้าของค่าย
ครับ
Hype Train ตอนนี้ครับ
ครับ
ของเขาก็มาบอกว่าเออเนี่ยเขาต้องเจอกันอย่างนี้ทุกคนแหละไปอย่าไปคิดมากเราหาเงินให้พ่อแม่เราดีกว่าเลยเอามาคิดว่าแบบเออเราก็ไม่ควรไปสนใจอะไร
คิดดูนะถ้าเกิดเราเก็บไปคิดเราจะแบกความคิดทุกคนไว้ตลอดเวลาเลยนะ
ใช่ครับ
โคตรหนักเลยชีวิต
ใช่ครับ
เต็มไปหมดเลยแต่ระวางได้ก็เบา
ครับใช่
มากเลยแปลว่าพร้อมรับมือกับอะไรก็ตามที่จะมาในอนาคตคิดว่าน่าจะรับมือได้
ใช่ครับ ผมคิดว่าผมรับมือได้ครับ
และมีอะไรที่รับไม่ไหวไหม
ผมไม่มีอะไรที่รับไม่ไหวเลยครับผมรู้สึกว่า ผมมาจากศูนย์ครับพี่แล้วตอนนี้ผมผมบวกอยู่ศูนย์ของผมมันกลายเป็นห้าเป็นสิบผมก็พร้อมที่จะเจออะไรทุกอย่างครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้กลัวอะไรเลย
พี่ไม่ค่อยเห็นเรื่องความรักของคุณเท่าไหร่
<laughs> ไม่ค่อยเห็นหรอกครับพี่
มีไหมแฟน
ก็มีคุยคุยกันอะไรเงี้ยมีบ้างครับก็ไม่นะได้อะไร
เรียกว่าแฟนไหมหรือว่าเรียกว่า ยัง ที่ผ่านมาเคยมีแฟนยัง
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับก็มีคุยเขาคุยด้วยก็คุยอะไรเงี้ยครับ
ทำไมที่ผ่านมาไม่ไม่เรียกว่าแฟนเพราะอะไร
ผมก็ยังไม่ได้สนใจอะไรตอนนั้นนะครับทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยครับหาเงินให้พ่อแม่ก่อนเพราะว่าตอนนั้น หลักๆที่ผม มาตรงนี้เพราะว่าผมต้องการเงินให้พ่อแม่ครับอย่างเดียวเลยผมก็เลยไม่ได้คิดเรื่องอื่นมาครับ
อืม ซึ่งก็ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
เงินให้พ่อแม่แล้วไปมาพูดถึงซิงเกิลใหม่หน่อยชื่อว่า
ชื่อเพลงว่าไอ้หนุ่ยครับพี่
ไอ้หนุ่ย
ล่าสุดเลยครับ
ขอฟังนิดนึง
หนุ่ยทิ้งพี่ไปหัวใจช้ำสวง นุ้ยทิ้งพี่ไปหัวใจช้ำสวงเจ็บทั้งปวงนุ้ยทิ้งพี่ไป
feedback เป็นไงบ้างหลังจากที่ปล่อยไปแล้ว
โหดีครับวิวขึ้นเร็วมากเลยครับตกใจเลยครับ
คนบอกว่าชอบอะไรกับเพลงนี้
ส่วนมากคนใต้เข้ามาดูครับแบบไอ้นุ้ยน้อง
เออเออ
ไอ้นุ้ยอะไรเงี้ยครับคนก็บอกว่าเออเป็นแบบไม่เคยเห็นไปทำเลย
เพลงที่เราได้ยินจากคุณทั้งหมดเนี่ยแต่งเองสักกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้แต่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณแต่งเพลงเรื่องความรักแต่ก็ไม่ได้มีความรักอะไรมากขนาดนั้น
<laughs> ครับ
ก็ถามไงว่าแล้วมันรู้ได้ยังไงวะว่าแบบ
อ๋อ
ใช่ป่ะพี่อยากรู้
ครับจินตนาการด้วยครับพี่สมมติว่าผมแค่เจอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแบบว่าเขาเอ้ยเขาอาจจะเดินผ่านผมแป๊บเดียวผมก็มาเขียนเป็นเพลงได้แล้วว่าผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจผมไหวอะไรเงี้ยนะครับก็กลายเป็นเพลงไปแล้ว
อาจากประสบการณ์จริงเลย
ใช่ครับหรือจากประสบการณ์พี่ของผมหรือว่าของเพื่อนแล้วก็เอามาเขียนเพลงได้
เวลาเราแต่งเพลงเนี่ยเราต้องอยู่ในมูดไหนอะบรรยากาศต้องเป็นยังไง
บรรยากาศต้องสนุกสนานครับพี่เพราะว่าถ้าเครียดแล้วผมจะคิดไม่ออก
เออ มันเป็นโจทย์ไหมว่าต้องแต่งเพลงตอนนี้แล้วเราก็ไปหาบรรยากาศชิลๆหรือว่าอยู่ๆมันก็มา
มันอยู่ๆมันก็มาครับ
ส่วนใหญ่มันจะมาตอนไหน
โหมันมาไม่บอกผมเลยครับ <laughs> มันมาตอนไหนไม่รู้ครับพี่แบบผมอาจจะนั่งเล่นอยู่ก็อาจจะมีฮุกหนึ่งเข้ามาในหัวอะไรเงี้ยครับ
แต่อารมณ์ต้องดี
ใช่ครับอารมณ์ก็ดีครับ
อารมณ์ไม่ดีไม่น่าจะมา
อารมณ์ไม่ดีไม่มาครับ
เราทำงานตั้งแต่เด็กจนมาถึงวันนี้อยู่ในวงการกี่ปีแล้วนะ
ผมอยู่ในวงการแล้วเหรอครับนี่
เอาอยู่แล้วสิ
<laughs> สองสองปีไหมครับ
อ่ะประมาณสองปีวัยรุ่นของเราชีวิตส่วนตัวเรามันหายไปเลยอะใช่ป่ะเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
หายครับเหมือนผมอยากดูของเล่นอะไรเงี้ยครับร้านขายของเล่นผมก็แบบไปยืนงงๆอยู่หน้าร้านของเล่นแล้วก็ดูของเล่นนู้นนี้ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมไปทำอย่างนั้นไม่ได้แบบไปเอ้ยไปยืนดูของเล่นแต่คนก็มาขอถ่ายรูปแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเสียตรงนั้นไปครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกกังวลมากครับว่าแบบเออมันเสียไปแล้วว่ะเสียใจว่ะอะไรเงี้ยไม่มีครับมันก็คือ เส้นทางชีวิตของเรามันเป็นอย่างนี้มันก็ผมก็ปล่อยไหลไป
ก็เราเลือกที่จะมาเส้นทางนี้เลย
ใช่ครับเพราะเราเลือกเอง
มันก็อยู่ในแพ็กเกจ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
<laughs> แพ็กเกจ
อาจจะมีคนมาขอถ่ายรูปซึ่งคุณก็น่าจะชอบไม่ใช่เหรอหมายถึงว่าเขาอุตส่าห์มาถ่ายกับเรา
ชอบชอบครับ
แล้วเราไม่รู้จะเจอเขาอีกทีเมื่อไหร่ถูกป่ะ
ใช่ครับมันก็
มันเป็นเหมือนครั้งเดียวในชีวิตที่อาจจะได้มีโอกาสเจอกัน
ใช่ใช่ครับ
ให้ความสำคัญกับแฟนคลับเวลาถ่ายรูปอะ
ให้ครับให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าเขาก็คือแบบเอยคนฟังเพลงเราเขาคือคนที่แบบแชร์เพลงให้เรา support เราอะไรเงี้ยมาดูเราเวลาผมเจอหรืออะไรถ้าเกิดผมไม่ยุ่งจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็จะแบบคุยด้วยทักทายตลอดครับ
วันที่เรารู้สึกมีความสุขโคตรๆเลยนึกถึงเหตุการณ์อะไรตั้งแต่เกิดมา
ตอนนี้แหละครับพี่มีเงินให้พ่อแม่พ่อแม่ผมสบายน้องอะเรียนหนังสือผมคิดว่าตอนนี้ผมมีความสุขครับ
ดูแลทั้งบ้านเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
เรามาจากบ้านที่ไม่มีไหมหรือว่า
เออมีใช้ครับพี่แต่ไม่มีเก็บ
มีใช้แต่ไม่มีเก็บ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เราดูแลบ้านเราได้
ดูแลครับ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากครับพี่ไม่ไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะมีรายได้มีเพลงฟังให้คนฟังและคนชอบ
สมัยก่อนเงินหลักพันก็ถือว่าเยอะเนาะ
เยอะครับ
ตอนโตขึ้นมาหลักเท่าไหร่ที่ตกใจว่าเออฉันมีเงินจำนวนนี้ได้จริงๆ
เดือนละสามสี่แสนอะไรเงี้ยครับผมก็ตกใจครับเพราะว่าเหมือนผมเคยเห็นแต่ในหนังอะครับพี่มันจะมีจริงเหรอผมคุยกับพ่อแม่ผมแต่ว่าพอมันเรามาเจอแล้วอะอ๋อมันมีจริงว่ะ
เงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยบริหารจัดการยังไงครับทุกวันนี้
เงินโอนให้แม่หมดเลยครับพี่แล้วเขาโอนมาปุ๊บปึ้งโอนให้แม่หมดใช่
แล้วแม่ค่อยให้เรา
ปึ้งกลับมา
แปลว่าเรามีค่าขนม
ก็มีค่าขนมของเรานิดหน่อย
ได้ได้เป็นรายวันหรือรายสัปดาห์
รายเดือนครับ
ก็โอนให้เลยแล้วก็จัดการเอง
ใช่ครับ
แม่บอกให้ทำอย่างนี้หรือว่าเราบอกเอง
ก็ผมคิดเองครับ
น่ารักอ่ะ
พี่ก็น่ารักครับ
<laughs> ขอบคุณครับ จำได้ว่าเงินก้อนแรกที่ได้มาเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งครับ
ได้จากอะไรครับ
งานอีเวนต์ครับไปร้องเพลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบได้เงินมาหนึ่งหมื่นบาทดีใจมากเลยครับ
เออเอาไปใช้กับอะไรตอนนั้น
เอาให้แม่ครับแล้วก็เอามาซื้อข้าวกินอะไรเงี้ยแหละครับ
นี่เป็นเสาหลักให้กับบ้านเลยพี่รู้สึกภูมิใจในตัวคุณมาก
ขอบคุณครับ
พ่อแม่พูดไหมว่าภูมิใจในตัวลูกมากๆเลยท่านท่านว่ายังไงบ้าง
พูดตลอดครับ ขอบคุณมากที่ทำให้พ่อแม่มีความสุขแล้วก็สบายขอบคุณมากจริงแบบภูมิใจอะไรเงี้ยครับ
ได้ข่าวว่าอยากทำห้องเช่า
ใช่ครับอยากแบบมีธุรกิจอะไรเงี้ยครับ
ทำไมอยากทำธุรกิจห้องเช่า
ผมรู้สึกว่าถ้าแบบว่าเพลงอ่ะคนอาจจะแบบไม่ได้ฟังผมตลอดอาจจะเบื่อผมผมก็เลยคิดว่าถ้าตอนไหนผมแบบหาเงินได้แล้วผมอ่ะอยากจะทำอะไรบางอย่างที่มันแบบว่าเออผมสามารถแบบมีเงินจากตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องแบบร้องเพลงก็ได้พ่อกับแม่ผมก็คิดว่าแบบเออทำหอพักไหมห้องเช่าก็เก็บรายเดือนกันไปก็เราก็จะมีเงินตรงนั้นทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยครับตรงนั้น
นี่คุณนึกถึง passive income นะนะ passive หมายถึงว่าเราไม่ต้องทำอะไรเงินมันก็ไหลเข้ามาเอง
ใช่ครับใช่ครับ
แบบอยู่เฉยๆมันก็มา
ลงทุนหนึ่งครั้งอะไรเงี้ย
อยากเป็นนักธุรกิจปะ
ผมผมว่ามันปวดหัวครับพี่ผมเห็นพวกพี่ๆเขาทำกันอะผมรู้สึกว่ามันคิดอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยครับแบบเอะอะก็ประชุมกันแล้ว
เออ แต่เราทำให้มันง่ายก็ได้นี่
เอาได้ใช่ไหม
คอนเซ็ปต์เป็นยังไงอพาร์ตเมนต์คุณให้มันต่างจากชาวบ้านคนจะได้อยากจะมาเช่ามันคือยังไง
ผมก็จะแบบทำให้มันดีๆเลยครับแต่ว่าไม่ได้แพงมากแบบอยากให้คนที่เขาเข้ากรุงเทพมาทำงานเนี่ยเขามีหอพักที่แบบดีๆแล้วก็ไม่แพงมาก
ธุรกิจนี่ดีนะเพื่อนพี่เขาทำอีกวันนึงเขามาให้สัมภาษณ์แหละมันก็คือที่ตั้งอ่ะต้องใช่แล้วต้องดี ดีปุ๊บคนมันก็อยู่เยอะ จะเริ่มทำเมื่อไหร่
อยากได้เร็วที่สุดแล้วครับพี่ เราจะได้ชิลๆมันจะได้แบบไม่ซีเรียสว่าเอ้ยเดือนนี้จะมีคอนเสิร์ตเล่นไหมวะเนี่ยอาจจะได้แบบอ๋อไม่มีเล่นผมก็มีเงินตรงนี้อยู่ทุกเดือนอยู่แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
แล้วเมื่อไหร่คุณจะพร้อม
ผมก็คิดว่าเนี่ยแหละครับก่อนยี่สิบผมต้องพร้อมให้ได้
แต่พี่คิดต่างนะ
เอ้ยพี่คิดว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
พี่ว่าคุณพร้อมเสมอ
โอ้ย
ถ้าใจคุณต้องการ
ครับ
พี่แค่อยากชวนคุณคิดเล่นๆนะ ว่าถ้าคุณตั้งตั้งเป้าปีหน้า แล้วคุณต้องมีเงินประมาณก้อนหนึ่งคุณก็คิดกลับกันก็ได้ว่า อีกหนึ่งปีจากนี้ไป ฉันต้องมีเงินก้อนนี้ กี่แสนก็ว่ากันไปเนาะต่อเดือนฉันต้องทำได้เท่าไหร่ ต่อสัปดาห์ฉันต้องทำได้เท่าไหร่ แล้วก็แค่ทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น ก็คุยกับทางค่ายก็ได้ อ่ะงานเพิ่ม เพิ่มงานหน่อยทำอะไรได้อีกบ้าง หาเงินอีก อีกกี่บาท แล้วพอมันไปถึงจุดจุดนั้นอ่ะ คุณก็ไม่ต้องรอสิบเก้าไง คุณก็จะเริ่มตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
ครับ
แล้วคุณก็จะมีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า
โอ้โห
พี่ว่าความยากมันอยู่ที่ความคิดของเรามากกว่ามันยาก แต่ไปก็ทำให้เห็นเรื่องอะไรก็เป็นไปได้
ครับ
ในวัยสิบกว่าขวบคุณสามารถเป็นนักร้องที่คนให้ความสนใจแล้วก็เป็นที่ยอมรับ แล้วคุณก็สามารถทำอะไรที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปไม่ได้ นี่คือธีมของคุณ คุณทำอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ คุณสามารถเป็นเด็กที่ขึ้นบิลบอร์ดชาร์ตได้ คุณสามารถเป็นคนที่จะแรปแต่ไม่ใช้คำหยาบได้ และทำไมคุณจะไม่สามารถเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ให้เช่าตอนอายุสิบเจ็ด
งอ
ลองวางแผนดู พี่ว่ามันแค่ไม่กล้าคิดเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณกล้าคิดอ่ะ ไม่มีอะไรจะมาขวางทางคุณได้นะคุณ
ครับ
เป็นยังไงบ้างออก Woody เอฟ เอ็ม วันนี้
ดีใจครับที่ได้มานั่งคุยกับพี่ครับเห็นพี่ตั้งแต่แบบตอนที่สมัยผมแบบยังขายข้าวโพดอะไรเงี้ยครับผมเห็นพี่สัมภาษณ์คนนู้นคนนี้คนที่แบบประสบความสำเร็จหรือคนที่มีเรื่องอะไรที่แบบเอ้ยเนี่ยคุยหน้าคุยหน้าแบบให้คนฟังอะไรเงี้ยครับแล้วผมรู้สึกว่าวันหนึ่งผมได้มานั่งคุยกับพี่แล้วได้มาพูดเรื่องของผมให้พี่ฟังแล้วพี่มีโอกาสได้ฟังของผมผมก็รู้สึกดีใจมาก
อ๋อพี่ก็ดีใจมาก พี่ว่าวันนี้มันไม่ใช่แบบ talk แบบสัมภาษณ์ต่อ พี่ว่าเราใช้เวลาช่วงเนี้ยครึ่งชั่วโมงในการแลกเปลี่ยนไอเดียด้วยกันแล้วมันก็ไม่ใช่แบบว่าต้องตามสคริปต์เป๊ะแต่ว่าแลกเปลี่ยนพลังงานดีๆซึ่งกันและกัน
ครับครับ ใช่ครับ
เพราะว่าชีวิตเราก็มีแค่นี้ก็คือประสบการณ์ที่เรานำมาใช้แล้วหวังว่าบทสนทนาที่เราคุยกันในวันนี้ มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่
ใช่ครับ
ดูอยู่อย่างน้อยบางคนที่อาจจะคิดว่าเอ๊ะกูอายุประมาณสิบกว่าขวบอยากเป็นศิลปินกับเขาบ้างเขาก็มีตัวอย่างไงนะตอนนี้หรือว่าคนที่เขาอยากจะทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่าดูเราเขาอาจจะเริ่มทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเลยก็เป็นได้
ใช่ครับ <laughs>
ขอบคุณนะครับไปขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย B Vita วิตามินผมสูตรแพทย์ ช่วยลดผมร่วง สร้างผมเกิดใหม่ แก้ตรงจุดจากภายใน ง่ายๆ เพียงทานวันละหนึ่งเม็ดให้ความมั่นใจกลับคืนมา สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด B Vita